โอ้ย กงโดงเก่งเดงอยู่ค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ งามค่ะงาม คือแบบเด็ดเปาะเด็ดเปาะเลยค่ะ ฟังเสียงเด็ดกันดูพี่น้อง วราพรในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปอกปายสุผู้สุคนเตอจ้า มาค่ะพี่น้องค่ะ มาเก็บยอดหน่อไม้ฝรั่งป่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอยู่ในป่านี้แหละ มีเยอะแยะเลย เดินเลือกหาเก็บเอาค่ะพี่น้อง ไปเก็บค่ะ นี่ค่ะ โอ้ อันนี้คืองามแท้ ยอดนี้แห้งใหญ่ โอ้ อันนี้สูงจนจะบานแล้วค่ะทุกคนนี่ เห็นบ่คะพี่น้องจังสิ เดี๋ยวมันก็จะบานเหมือน เหมือนดอกไม้ มันก็จะเป็นเหมือนดอกไม้ค่ะทุกคน อู้ กงโดงเก่งเดง กงโดงเก่งเดง โอ้ย พูดอะ หลายแห่งในป่าพุ่นพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยว เห็นบ่พี่น้องคะ อันนี้ก็เอาไปผัดกระแซบค่ะพี่น้องคะ เอาไป <coughs> เอาไปลวกไปนึ่ง กินกับป่นกับแจ่ว เอาไปนึ่งใส่ปลากระแซบค่ะพี่น้อง นี่ฮอยผู้ใดบ่มาขุดมันนี่ ฮอยกระเจ้าขุดมันติ หรือเป็นหมูป่า โอ้แม่นฮอยกระเจ้าขุดมัน พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ยอดนี่คือใหญ่แท้ ฮอยกระเจ้าขุดมันไปปลูกคือได้นอย่างไปเรื่อย นี่ค่ะ หนามหนามหนามพี่น้อง อุ้ยแม่เจ้า ยอดแม่ คักเถอะบ้าง ยิ่งเก็บยิ่งมันนะเนี่ยฮึบ นี่ฮึบ อื้อหือเพียเพีย เพีย ใส่ละ เพีย เห็นบ่พี่น้อง คุณแม่ เพีย พูดนะโกงโดงอยู่พี่น้องค่ะ ส่วนตัวแล้ววราพรมีความรู้สึกว่า เหมือนมันจะขึ้นน้อยลง เพราะว่า ดอกมันบ่กระจายคือเด็พี่น้อง หึ คนมาเก็บดูดอกมันบ่กระจายติ คนมาเก็บบ่อย เขาเจ้าเขาเจ้าไม่เก็บทุกเขาไม่เก็บทุกปีบัดนี้มันเลยบ่เป็นดอกมันบ่กระจายติค่ะ เดี๋ยวไปเอาทั้งพุ่นไปเอาทั้งพุ่น ค่อยยอดใหญ่มันสิลืม ไปเอาทั้งนั้นมันค่อยยอดใหญ่มันสิลืมกระตา <laughs> อ้ายตายบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้องของแข้งของขาว้ายเพีย น้องค่ะ เพีย มองบ่ฮกก็บ่อยากเก็บแก้วก็ได้เนาะยายนี่ อึบ อึบ ไหวอึบ ทึบว่านะโอเค โอ้อันนี้อวบมาก โอ้โหเพีย ยอดบักใหญ่มันตรงมาแบบ แบบนี้แหละคือแบบ ที่มันเพิ่งจะขึ้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ค่ะทุกคน ยอดนี้ยังอวบค่ะ นี่ค่ะ มันไม่หยุดเลยว้าโถหลายแต่ตรงนั้น หยุดบ่ได้ โอ้ย หยุดบ่ได้หยุดบ่ได้ หยุดบ่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวเลือกเอา เลือกเอายอดที่มันยัง ตุ่มๆอยู่ค่ะนี่ อย่างเงี้ย ยอดเนี่ยอุ้ยใหญ่ตุ่มค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ตุ่มค่ะทุกคน โอ้ นี่ค่ะ โอ้ยมันก็หลบอยู่ใน ป่าเพียเพีย เฮ้ย มักหมุนป่าได้ค่อย นี่ค่ะ คอยเวลาพ่นเด็ดไว้ สองหลองแสงแหลง <laughs> ไอ้ อันนี้ขึ้นมา นี่ค่ะ สองหลองแสงแหลง เป็นสองหลองแสงแหลง นี่ค่ะ อุ๊บ งาม อุ๊บ อุ๊บ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายแล้วเด้ พี่น้องค่ะ บ่ได้รีบร้อนนี่ยัง อย่า ตรงนี้ตรงนี้ นี่ ให้งามพี่น้องเบิ่งเด้อ จ้ะ เดี๋ยว สามสี่ยอดนี่แหม่ ตึ๊บ ตึ๊บก่อนนี้ ก่อนนี้มีสี่ยอด ตึ๊บ ตึ๊บ โอ้ย เก็บตัว เอาเดี๋ยว จ้ะโอ้ยหลายแห่งพี่น้อง บริเวณนี้ โอ้โหฮึบ ฮึบ ฮึบ หยุดไม่ได้อีกแล้วเรา ย้อนย้อนอวบอีกแล้วค่ะ มันจะบานเราก็ต้องเอา ใช่ไหม นี่ก็ใกล้จะบานแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้งามตรงนี้ ยอดนี้ใหญ่ โอ้ตรงนั้นเริ่มบานหมดแล้วเอามีอยู่ยอดหนึ่งงาม นี่มันเริ่มจะบานแล้วค่ะทุกคน ยอดนี้ใหญ่เนี่ย อันนี้มันเริ่มจะบานแล้วค่ะทุกคน โอ้ยเจอบักหอยอีกแล้วค่ะสองตัวค่ะทุกคน นี่ นี่ค่ะ <laughs> อ่าทุกคนค่ะ ไป โอ้ย กงโดงเก่งเดงอยู่ค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ งามค่ะงาม คือแบบเด็ดเปาะเด็ดเปาะเลยค่ะ ฟังเสียงเด็ดกันดูพี่น้อง มืดจักหน่อย มืดเลยล่ะ นี่ค่ะ บ่หยุดเลยค่ะพี่น้อง เอาละไป ยังมีต่อ <laughs> สวัสดีค่ะพี่น้องขา <laughs> มามาเก็บหน่อไม้ฝรั่งป่ากันค่ะพี่น้องค่ะยอดหน่อไม้ฝรั่งป่า อยู่ตรงนี้แห่งหลายมีแต่ยอดงามๆพี่น้อง ค่ะ แล้วพ่นเด็ดเอาเด็ดเอาเลยเด้ นี่ค่ะพี่น้อง หลายคักตรงนี้ เห็นบ่จ้ะพี่น้องค่ะ งามงามงามค่ะทุกคน อุ้ย นี่ค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้า พี่น้องคะกะผู้ใดมาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะทุกคน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เก็บไปเก็บมาก็ได้เยอะเลยค่ะทุกคน มีแต่ยอดงามๆค่ะ